เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบกรอบรุ่นใหม่ที่โดนใจไปแล้ว ร้านนี้อยู่ที่เมืองก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยุธยานั่นเอง ฟาโลควันโก๋หม้อ ชื่อแปลกซะด้วย ตอนนี้ก็ฮอตฮิตไปทุกสำนัก เด็ดจริงไหมนะร้านเปิดปุ๊บคนแน่นปั๊บ รับบัตรคิวแล้วไปรอในกระท่อมน้อยฝั่งตรงข้ามเลย รอไม่นาน
ที่นี่เขาใช้เตาฟืนควันโขมงสมชื่อเลยค่ะ
ร้านเล็กๆ station แค่นี้เลยท้าทายคนทำมากก๋วยเตี๋ยวเขามีทุกรูปแบบทั้งน้ำใสต้มยำและน้ำตก ทีเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบ หมูกรอบหั่นเตรียมไว้ในหม้อใหญ่ขนาดนี้เลย
อุ้ยเร้าใจ
เป็นสไตล์บ้านๆ หนังไม่ได้พองฟูมากแต่กรอบสู้น้ำซุปดีไม่แข็งด้วย ชามเล็กเครื่องอย่างเดียว 12 บาท พิเศษเครื่อง 2 อย่าง 20 เพิ่มไข่ฟองละ 7 บาทค่ะ เตี๋ยวต้มยำเป็นแบบใส่พริกเผาแซ่บถูกปากหมูกรอบอร่อยถูกใจ
ยิ่งกินกับไข่ต้มยางมะตูมยิ่งฟินเข้าไปอีก
ชามเล็กๆ กินเพลิน สั่งมาเลยทั้งน้ำทั้งแห้ง สั่งแบบเกาเหลาหม้อดินมาอีกให้จุใจหม้อเนี้ย 40 บาทราคาดีๆ เครื่องเยอะคุ้มราคาค่ะ น้ำตกเนี่ยน้ำซุปดีหอมเลยเขาไม่ได้ปรุงแซบมาให้นะ ต้องปรุงเอง เนื้อเปื่อยนุ่มตุ๋นมาดีอร่อยอร่อยมื้อนี้กินกันจุกๆ แต่ก็ยังไม่ถึง 200 คุ้มจริงค่ะ การจัดคิวดีบริการดีสบายสบายสไตล์คนกันเอง ร้านฟาโลควันโก๋หม้อตัวเมืองอยุธยาตรงข้ามวัดเจดีย์แดง จอดรถตรงนี้แหละ เปิด6โมงเช้าถึงบ่าย2หยุดทุกวันอังคารค่ะ